สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เจ็บหน่อยพะเขาโคกค่ะ เขาโคกมานะมาหาเลาะเบิ่งเห็ดค่ะได้มาจากหน่อยหนึงแล้ว ไปเข้าไปเลาะเบิ่งว่าเฮาสิได้หยังตื้มอีกปะค่ะ
ไปครับไปเบิ่งเก็บหน่อยเก็บเห็ดครับ
ไปค่ะ
โอ้ตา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 
ไข่หน่อย
เห็ดไข่น้อย
เดี๋ยวตาเพิ่น
เก็บไปมองละดอก
นะคะ ว้ายเห็ดไข่หอม
อืมเห็ดโคน อืม
กำลังงาม
หนึ่งดอก
ดอกงามๆเนี่ยโอ้
อืม
ยเนี่ย กำลังขึ้นไหมใช่ไหมเนี่ย
อืม
เนี่ย
เห็ดปวกไก่น้อย
โอ้เสียบเด้อค่ะนี่
ป๊าดโถคนน่ะ
ไปหมกใส่ผักอีตูเนี่ย
เออสะออนสะออน นะ
นี่ไง ผงขาหมูมันนะพุดาไปพุดา
นะตายแล้วครับครับ
ไปค่ะทางที่ จะหน่อยสิหยิบมาได้กันเนี่ย โอ้กำลังเกิดใหม่งามแฮง
สะออนบ่ครับ
กำลังเป็นชุบลูกแมนค่ะสะอ่อน นี่นะพุดาค่ะ จะหน่อยจะใส่ตา หมกเสียบไปที่ค่ะเนี่ยหมกใส่ผักอีตู หนึ่งชั่วโมงผ่านไปก็อยู่นี่ละค่ะบัดนี้ค่ะ บ่หอดไส้ค่ะบัดนี้ ถ้าเกิดมาได้เห็นเห็ดปวกไก่หน่อยเหรอ ราคาไหม โอ้กำลังดอกงามๆเลยพี่เอ ถึงไหมไหมค่ะกำลังชุบลูกไหม ว่าท่านได้บานไหมโอ้งามกำลังเสียบเลยนี่
อืม
กำลังเสียบเลย
อืมกำลังงามๆเลยครับ อันนี้พี่น้องขาวอัวรัวอยู่
อืม อืมเป็นไงเป็นไง
สะออนหลายครับผม อืม
นะคะ
ครับผม
ขาวอัวเลยค่ะแบบมันเพิ่งขึ้นใหม่ไหมค่ะ
ขึ้นมื้อนี้เลยแหละ
ของแซ่บของแซ่บ ฝุ่นหายไปทั้งฝุ่นขาวอัวอยู่ ขาวตัวเลย โอ้ยแต่มันดอกงามๆเนี่ย
อืม
เห็ดปวกนะ โอ้เนี่ย
งามงามครับ นี่ครับผม
โอ้ยเนี่ยโอ้ยเป็นไงบ่ได้กะกะไหม โอ้ยเบิ่งเนี่ย
<laughs> ได้หมองละดอกสองดอก
อืมเห็ดปวกหลวงอ่าปวกขาว